เริ่มเรื่องเราก็จะได้เห็นด็อกเตอร์แอนนิโมพูดคนเดียวว่าฉันอยากจะออกไปจากคุกนี้ให้ได้ แต่ผู้คุมก็ได้เข้าแทรกซ้อนระหว่างความบ้าบวกความเหงาเข้ามาร่วมวงในพูดคุยว่าแกจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละด็อกเตอร์แอนนิโมซัวแต่ดูเหมือนด็อกเตอร์รั่วจะได้เฉิดฉายความชั่วด้วยความเป็นใจเพราะนกน้อยลูกรักได้ไปขโมยอะไหล่มาให้ด็อกเตอร์ทีละชิ้นจนด็อกเตอร์สามารถใช้อุปกรณ์สุดไฮเทคยิงลำแสงใส่นกน้อยให้กลับกลายเป็นนกยักษ์และมันทำให้ด็อกเตอร์สามารถหนีออกจากเรือนจำและหันไปทำเรื่องระยำต่อ งานนี้ความแค้นได้ฝังลึกอยู่ใน DNA ลามปามเข้าสู่ตับไตไส้พุงเบนกำลังจะโดนเอาคืน แต่แล้วก็ได้ตัดไปที่ชายหาด เราก็จะเห็นเกวนและปู่ที่ดูจะมาพักร้อนแบบสบายใจมาก พวกเขาได้คุยกันว่าวันนี้มันดูเงียบสงบแปลกๆ และความแปลกมันก็ได้ทำให้คนที่ชายหาดพากันแตกตื่น เพราะเบนที่อยู่ในร่างของปลาปิเรนย่าจอมบ้าบิ่นได้เล่นโต้คลื่นแบบชื่นใจ ซึ่งเบนก็ถูกเกวนและปู่อบรมบทเรียนไปหนึ่งแมตช์ว่าทำอะไรที่สร้างสรรค์และไม่ให้ใครเดือดร้อนจะได้ไหม แต่เบนก็ยังไม่หยุดป่วนเลยโยนบอลใส่ปู่ตอนที่กำลังซ่อมของอยู่ และเบนก็ยังมีความห่วงใยถามปู่ว่าซ่อมเสร็จหรือยัง ซึ่งปู่ก็บอกว่าเมื่อกี้เสร็จแล้วแต่ตอนนี้พังอีกแล้ว และความซนก็ยังดำเนินต่อไปจนตอนนี้มาเล่นกับฝูงนก แถมนกยังเมินใส่ และในตอนนั้นเองนกยักษ์ก็ได้โผล่มา ซึ่งเบนก็พร้อมจะเปิดด้วยการแปลงร่างเป็นสติงไฟแต่กลับได้เป็นตัวใหม่อย่างดิโตโอริโอ5บาท ซึ่งตัวนี้มันก็สามารถแยกร่างได้แต่ไม่เหมาะกับการใช้กำลังสักเท่าไหร่ และปู่กับเกวนก็เห็นว่ามันเอาอีกแล้วเหรอ แล้วด้วยความชุลมุนมีเด็กสองคนกำลังจะโดนลูกหลง เกวนกับปู่เลยรีบเข้าไปช่วยในทันที ส่วนดิโต้ก็เคลียร์กับนกยักษ์จนมันบินหนีไปเอง ซึ่งปู่ก็คิดว่านี่คงเป็นฝีมือคู่รักคู่แค้นเจ้าเก่าอย่างด็อกเตอร์แน่นอน และหลังจากนั้นเบนก็ได้แปลงร่างเป็นดิโต้อีกครั้ง แล้วได้แยกร่างเป็นสี่ตัวเพื่อมาเล่นบาสด้วยกัน แต่ต่อให้เบนจะเป็นดิโต้เบนก็ยังทะเลาะกับตัวเองเรื่องว่าใครจะเป็นคนไปเอาบอล จนดิโต้ตัวหนึ่งที่กำลังไปเก็บเอาบอลก็ได้เจอกับด็อกเตอร์ชั่วที่มากับปลาหมึกย่าง เลยโดนหนวดหมึกจับเข้ากระสวยเพื่อทำการลักพาตัวไปสกัด DNA ส่วนดิโต้ที่เหลือก็เล่นกันสนุก จนปู่เห็นแล้วสงสัยว่าอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะแต่ปู่เองก็ได้เห็นแล้วว่าด็อกเตอร์กำลังเอาดิโต้พร้อมกับชิ่งหนีไป ซึ่งในตอนนี้เองดิโต้ก็ไม่สามารถจะกลับคืนร่างเป็นเบนได้ เพราะขาดดิโต้อีกหนึ่งตัวไป และพวกเขาต้องไปเอาตัวดิโต้คืนกลับมา เลยรีบออกเรือด้วยความวุ่นวาย จากนั้นก็ตัดไปที่ฐานของด็อกเตอร์ ซึ่งด็อกเตอร์ก็จับดิโต้ใส่ตู้และทำการสกัด DNA แต่ดิโต้ก็กวนได้ใจจนนกยักษ์อดไม่ไหว เลยพังตู้และรีบหนีมันซะเลย ส่วนเรือที่ขับนำทัพด้วยกัปตันดิโต้ก็ได้เข้าใกล้ฐานของด็อกเตอร์เรียบร้อย และมันก็ได้เวลาคืนร่าง ดิโต้ก็ได้ลอยมารวมตัวกันจนเป็นเบนที่ตกทะเล ซึ่งนกยักษ์ก็ตื้อใช่ย่อย รีบมาจับตัวเบนให้ไปชมวิวบนท้องฟ้า แต่ปู่ก็รีบบินมาช่วยเบนด้วยชุดไอพ่นพุ่งชนเข้าใส่นก จนทำให้เบนหลุดจากการถูกจับและกำลังจะตกทะเลอีกครั้ง เลยได้เกวนที่ใช้มนตราช่วยรับเบนเอาไว้อีกที แล้วต่อจากนั้นปู่เกวนและเบนก็ต่อด้วยการจัดการนกและหมึกปิ้งย่าง จนเหลือด็อกเตอร์ชั่วที่ยังไม่ถูกจัดการ ซึ่งด็อกเตอร์ก็ได้มาพร้อมกับสมุนที่แยกร่างได้ เพราะทำการสกัด DNA ของดิโต้ไป และเบนก็ไม่ยอมง่ายๆเลยแปลงเป็นดิโต้ ซึ่งวิธีการจัดการกับสมุนก็ไม่ยากเกินไปเลย เกวนได้บอกว่าดิโต้มีจุดอ่อนตรงที่ เวลาตัวใดตัวหนึ่งเจ็บ ตัวอื่นๆก็จะได้รับความเจ็บปวดไปด้วยตามกัน ฉะนั้นเบนเลยรีบจัดการสมุนที่ด็อกเตอร์กำลังขี่อยู่ ด้วยการฮุบปีกของมันทั้งสองจนตกทะเล และสมุนที่เหลือก็สลายหายไปกับอากาศ และด็อกเตอร์ชั่วที่ลอยคอกลางทะเล ก็โดนเหล่าดิโต้เงาพันร่างกระโดดทับ แล้วสุดท้ายก็ถูกจับส่งตำรวจ ให้ตำรวจพาเข้าสังเตต่อเหมือนเดิม